โอ้ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ
เสื้อแมนยูก็ขอซื้อ
ไหนดูราคาด้วย ไหนป้ายราคานี่คุณดู สองพันเก้าร้อยเก้า สองพันเก้าร้อย
ไม่ไม่แต่
คุณถามคนใจตังนู่นคนใจตังเสื้อชมพูอะ
แต่อันนี้ของแท้ไม่ใช่หรอเพราะว่ามันมีปกอ่ะมันมีปกอันนี้มีปก
นี่เราอยู่ที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับตอนนี้ ป๋าจะมาดูรองเท้า ฟุตบอล
เนี่ย แยะ
และส่วนคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบแบรนด์อาดิดาสนะคะ
ซื้อรองเท้าด้วยล้วงอั่งเปาด้วยเหรอ
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดคืนสูงสุด
เอามา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรองเท้าวิ่งรองเท้าโล
ได้ยัง อ๋อ
ไหน
รองเท้าลำลองนะคะ
แกะ
อุ้ย
กลุ่มเสื้อผ้าหรือ
รางวัลใหญ่อะไรครับรถรถมอเตอร์ไซค์ป่ะ
กลุ่มรองเท้าฟุตบอลนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกชมไซส์กัน
อุ้ยบีมได้หนึ่งแสนเลยอะ
เฮ้ยเอาไปเติมเกมดีกว่า
ก่อนได้เลยนะคะ จัดราคาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ
นี่เราได้รองเท้าแล้ว ของป๊า
ครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ
คู่หนึ่ง
ที่ช้อปปิ้งกับร้านซุปเปอร์สปอร์ตของเรานะครับ
นี่
วันนี้ซุปเปอร์สปอร์ตของเราสามารถออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าได้แล้วนะครับ
นี่
เพื่อลูกค้าจะนำไปลดหย่อนภาษีนะครับสูงสุดสามหมื่นบาทเลยนะครับลูกค้า
ส่วนของบีมนี่สีสันแบบปี๊ดมาก
และส่วนคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนะคะวันนี้คุณลูกค้าใช้คะแนนเท่ายอดซื้อนะคะลดเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ
โอ้โหเป็นไง สีสันของบีม บีมถือไป เสร็จแล้ว ได้รางวัลอะไรครับ
ที่มีบัตรเครดิตกสิกรและกรุงศรี
อ่าคูปองส่วนลดทั่วไปครับ
อ๋อโอ
นะคะ
ร้อยแปด
เค
คุณลูกค้าสามารถเปากับเราได้เลย
สิบแปด
ไปได้ของแล้วไปได้
นะคะคุณลูกค้าท่านไหนมีนะคะสามารถเปิดดูกันก่อนได้เลยนะคะ
<laughs> มาแวะโมชิ ซื้อปากกา เลือกได้ยังครับ ไหนของคุณได้อะไรมาบ้างดูหน่อย คืออะไรอะปังกูเหรอ
อันนี้ไก่ยังไก่ทอด
ไก่ทอดคืออะไรอะ
ยางลบ
จริงเหรอ
ยังใช้อยู่เหรอ
ยังลบไก่ทอด
แล้วก็คัตเตอร์
<laughs> มีด้วยเหรอยังลบไก่ทอด อ้าวแม่มีแล้วไม่เหรอแบบนี้เคยซื้อไปอะ
มันใช้ไม่ถนัด
อืม
มันต้องเอาด้านยาวๆ
อืม
ใช้ต้องระวังนะคัตเตอร์
นี่เวลาบีมมาโมชินะ ใช้เวลานานมาก
ของเยอะ
ดูนู่นดูนี่
อยากได้ปากกากดเสียงดังๆ
โตโตแล้วยังอยากนั่งรถไฟอีกเหรอฮะ
ย้อนเวลาไง
<laughs> เออ เดี๋ยวก่อนค่อยนั่งตอนจะกลับ ไปไหนครับไปไหนกันครับ
ท็อป
ท็อปเหรอซื้ออะไรท็อป
จะมาหาซัมซุ
สันสุอีกแล้ว
ไอ้วัด
มีเหรอท็อป
เขาบอกว่า
ไปหาสิ ช่องเนี้ยมีหรือเปล่า
ไม่มี
มีไหม นี่ไงนี่ไง อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขามาเพื่อตามหาซันสุครับแม่บีคิดว่ามีไหมครับ
ดูให้ครบทุกช่องเลย
อ่าไป คุณมาไหมช่องนี้มีแต่น้ำอัดลม
นวดแล้วดูดมีไหม
<laughs> อ๋อเจลลี่
เป็นลูกได้ มันกันดูดอยู่ไหน บีม
เขาหาอะไรครับ
สู้
เจอยังครับเจอยังครับ
ไม่มี
ได้ของอะไรมาบ้างครับแม่บีที่ซื้อมาจากท็อป
ขนมครับ
ขนมญี่ปุ่น
ได้แล้วก็
มีอะไรครับ
นี่ครับ
อันนี้ใครหยิบมา
ขนมน่าจะบีม
บีม
ของโปรดบิกกิตนูเทลล่า
อ่า
ก็จะม
อันไหนอีก
ี
อ่านี่ฟอยเลอร์ล็อกเชอร์
ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ เออฟอเรอร์แล้วก็มี
ทั่วเนี่ยเอาไปทาอะไร
เนยถั่ว ทาขนมปัง
กินจริงมาเนี่ย
บีมก็จะกิน
กินแน่นะอ่า รถไฟจอดท่าแล้วครับรถไฟ ไปได้เวลาขึ้นรถไฟแล้วเอาอันไหนดีเอาไหนดี เรามาถึงก่อนเราเลือกก่อน อ่ะขึ้นไปรอเลย <laughs> ไป นั่งรอเลยนั่งรอเลยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอะตอนเนี้ยรถไฟจะออกแล้วทุกคน ตื่นเต้นมากเลย <laughs> อุ้ยมีเพลงด้วย มันมากมันมากเพลงมันมาก เต้นด้วยเต้นด้วย เย่เย่เย่เออ <laughs> หุยออกแล้วออกแล้วเขาขับแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วไปแล้วครับตอนนี้รถไฟออกแล้ว ห้ามยื่นมือออกไปนะครับอันตรายนะครับห้ามยื่นมือออก โอ้เขาเข้าห้างแล้วครับ วิ่งเข้าห้างกันเลยทีเดียวเป็นไงสุดยอดป่ะ เข้าห้างเลยอะ
ห้างเลยอ่ะ
เข้าทางที่เราเดินเลยอะ
เขาแอร์เย็นแล้ว
แอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็น
รถไฟเรา รถไฟเรามีแอร์แล้ว
อุ้ยรถไฟเปิดเปิดแอร์ด้วยอะไม่น่าเชื่อ
ใช่
รถไฟติดแอร์
อยากอยากให้เขากดกิ่งอ่ะ
ติดแอร์อะเย็นน่ะ ตรงนี้ทางแคบครับต้องค่อยๆไปช้าๆ ลุ้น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  โอ้ไปได้ยังสบายเหลือเยอะเหลือเยอะ ไปกันต่อ ตีโค้งครับตอนนี้ว้าว ไปแล้ว
อยากต่อยอ่ะอยากต่อยอ่ะ ต่อยอ่ะ
ต่อยเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้ยต่อยไปถึง
<laughs> อุ้มไงอุ้มต่อย
ไม่ถึงแล้วอ่ะ
หมดรอบแล้วอ่ะทุกคน เร็วมากเลย แป๊บเดียวเองนะ ลงได้แล้วครับถึงแล้วลงได้ สิบนาทีได้รอบหนึ่ง โอ้เราจะไปลอดท้องมังกรกันครับนี่ มังกรตัวใหญ่มากเลยครับ อุ้ยหัวมังกรอยู่นี่ โอ้เป็นไงครับแม่บีมังกรสวยไหม อ๋อ มังกรตัวใหญ่มาก ตรุษจีนแล้วครับวันตรุษจีนมีโคม โคมแดงโคมแดง โอ้นี่องค์พระปฐมเจดีย์นี่ครับแม่บี โคมไฟองค์พระปฐมเจดีย์ อย่าไปตีนะเดี๋ยวของเขาพังเป็นกระดาษ เป็นกระดาษ หมูหมูหมู เล่นยังไงครับสไลเดอร์ อย่าให้กางเกงตูดขาดนะ
โอเคเลย ไม่เหมือนตอนวันงานแต่งใช่ปะ
ไม่ได้ เด็กหิวข้าวครับแวะกิน ข้าวมันไก่บุญตรงกี่
กินยาก
โอ้ราดซอสช่ำๆเลยครับผม
แล้วก็แล้วก็เสียบ
ความข้าวความข้าวดีๆนะมันหกไม่ได้กินนะ ครับ อ่า กินได้
One two three เฮ้ยคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น ส่วนนี้นุ่มสุด
นี่ป๊ากับแม่ไม่กินนะเพราะป๊ากับแม่กินข้าวมาแล้ว ตัดดีๆระวังข้าวหกด้วย
น้ำมิมน้ำมิม น้ำมิมจะลองชิมซอสใหม่
ไอ้เดี๋ยวนี้ข้าวมันไก่บุญตรงกี้มีน้ำจิ้มข้าวมันไก่โดยเฉพาะแล้วครับ อร่อย ป๊าป๊าชิมแล้ว
อืมอร่อย
ยัง
อืม อืม
นี่ไงน้ำจิ้มข้าวมันไก่เดี๋ยว
อืมคุณซ่อนแตงกวาดองไว้ทำไม
บีมกินเนาะแตงกวา ไม่ใช่แตงกวาดองแตงกวาธรรมดานี่แหละ
นี่คือนี่คือเครื่องเคียงของผม
อ้าวใส่ซอสนี่ ทีเด็ดเลยเด็กชอบมากซอสดำเนี่ย หอมหวาน
ซอสเฮอร์ชี่
หมับเขาให้ แป๊บเดียวข้าวหมดจานแล้วแต่ไก่ยังเหลือเพียบเลยครับ
กินใกล้กันด้วย
<laughs> ข้าวเขาหมดครับเขาต่อด้วยไก่ต้มเปล่าๆอร่อยไหมเบม อุ้ยพอแล้วแค่นั้นก็หมดจานแล้ว ไม่กินจานเข้าไปด้วยเลย
มีไก่ด้วย
ทำอะไรครับทำอะไรครับ แวะซื้อไก่ครับนี่ Potato Corner แถวยาวมากเลยครับแม่บี นั่งทำอะไรกันครับ
นั่งรอ
ฮะ
นั่งรอเอาปฏิโต
เมื่อยเหรอ <laughs> ต่อด้วย Dairy Queen
เราได้แล้วเหรอ
ยังไม่ได้กินเยอะ
ยัง โอ้โหได้แล้วครับได้แล้วครับ
อ่า
ของแท้ต้องคว่ำเราไม่ล่นด้วย
สักพักพวด
ถ้าล่นคืนได้นะเปลี่ยนได้ <laughs> อ่านั่นนั่นนั่นบีมโชว์ความหน่อยบีม มา โชว์ดิความลง <laughs> ทำไมนะเอาค้างค้างไว้ก่อนดิ
โอ้
ค้างไว้ก่อน
ได้ไหม
ไม่ล่นหรอกแต่บีมจะอย่าปล่อยโอเคโอเคนานพอแล้วนานพอแล้ว <laughs> กินได้กินได้กินได้ เอ้ยทำไมใช้ด้านนั้นตักล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหกไม่เอาเกี่ยวอะไรด้วยคุณไม่ใช่เด็กแล้ว
Amazing Sunday
อืม
ขนมปังคือ coffee cake
เหรอระวังหกนะอย่าอย่า
อร่อยอ่ะคาราเมลบีมตักตรงนี้ดิ
กินดีๆอย่าหก
อันนี้แต่ตรงนี้ตรงนี้อร่อยคาราเมล
อือหือ
ใช่
อุ้ยได้แล้ว โอ้รสอะไรบ้างครับนี่
บาร์บีคิว
อันนี้รสอะไรบีม
บาร์บีคิว
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
อ่าอันนี้เฟรนช์ฟราย แล้วก็ตอนนี้เขาแถมอันนี้ด้วยกุยช่ายต้องให้แม่ test กุยช่าย
บาร์บีคิวหมดเลย
อืมอ่ะกิน ใครกินแล้วบีมเฟรนช์ฟรายนาวากินไก่อ้าว ร้อนนะร้อนนะ อืม เป็น เฟรนช์ฟรายหรือกุยช่ายเหรอ
ใช่
กุยช่าย stick เป็นไงรสชาติ
ไม่เขาเรียกว่ากุยช่ายไฟ
เป็นไงครับดีไหมดีอ่ะ
ดีอร่อย
กุยช่ายไฟ
กุยช่ายฟรายอ่า กินทั้งคำเลยเดี๋ยวล้น เป็นงานร้อนๆเลยไหม อ่า กลับมาถึงบ้านโหเขาเฮ่อครับเขาใส่รองเท้าเตะบอลเลยนี่เป็นไง พอดีป่ะ อ่า อ่ะโชว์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  ไอ
เฮ้ยต้้องต้องบนยาง
โอ้โหผู้รักษาประตูของเรามีพุ่งด้วย
นี่ดูบนยาง
สุดยอดอ่ะพุ่งด้วยอ่ะ <laughs> ว้าวว้าว ว้าว อ่า <laughs> อ่า